สบายดีทุกคน มื้อนี้บ่าวติ่งพาทุกคนออก มาแล่นออกกำลังกายยามแลง แขวงไซสมบูรณ์คือเก่าเนาะ บรรยากาศได้ดีมื้อนี้ แดดออก เดี๋ยวบ่าวติ่งสิพาทุกคนแล่นไปฮอดถ้ำเจ้าอนุวงศ์พี่น้องไปเบิ่งการพัฒนาของเพิ่นว่าพัฒนาไปฮอดไสแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะ ทุกคนตอนนี้ข่อยแล่นมาฮอด แค่น้ำจ่าแหละ หอบหอบ หอบหลายพี่น้องหอบหลาย <laughs> โอ้ เพิ่นเอาเสาไฟมาใส่ละ จะน้อยเพิ่นก็ใส่ดอกไฟแล้วพี่น้อง โอ้แถวนี้ก็สิหุ่งที่เบิดละ เนาะมีคนบอกให้บ่าวติ่งลดน้ำหนักเนาะแต่ว่าบ่าวติ่งก็แล่นคู่มืออยู่เนาะแต่เขาเจ้าบ่เชื่อ ก็เลยอัดวิดีโอเขาเบิ่งแล้วก็สิถ่ายคลิปคู่มือคู่มือให้เจ้าเบิ่งด้วยนะ ภายในสามสิบวันเนี่ย ก็เสียได้บ่ ทุกคน เดี๋ยวบ่ติ่งถ่าย เส้นทางให้เบิ่งก่อน เพิ่นลง เพิ่นลงยางบักต้อยใหม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดฮอดไสเด้ทางนี่นะ เดี๋ยวสิแล่นไปเรื่อยๆเนาะฮอดถ้ำเจ้าอนุวงศ์ว่า เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง ทุกคน ตอนนี้เฮาก็แล่นมาฮอดครัว ครัวเขาถ้ำเจ้าอนุวงศ์แล้วเนาะ แล่นมาฮอดถ้ำเลยเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้พี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะ ทางหันเพิ่นก็เฮ็ดใหม่เบิดแล้วเด้ เพิ่นปูย่างบักต้อยมาฮอดผีเบิดแล้วเนาะ โอ้ เหือสัตว์เลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาแล่นมาได้ห้ากิโลเมตรแล้ว เดี๋ยวสิ <laughs> เดี๋ยวสิแล่นข้ามครัวเบิ่งนี้ <laughs> ข้ามแล้วก็ไปฝากหน่อยพี่น้อง ไปพูนพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศ อันนั้นถ้ำเจ้าอนุวงศ์ให้เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงแล้วห้าโมงแลงเนาะ เพิ่นก็ถือว่าอัปเดตมาได้หลายเติบพี่น้อง เพราะว่าตอน ตอนข่อยแล่นมามื้อนั้นหั้นนะ เพิ่นยังบ่ทันได้ปูยางซ้ำแถวนี้นะ แต่ว่าแถวนี้เพิ่นปูยางมาเรียบร้อยไปแล้ว เนาะ เฮ้ยพี่น้อง แถวนี้เพิ่นเฮ็ดกันเจือนเบิดแล้วได แถวนี้นะ พูนฮอดขัวเตบาเล่เนาะ ทางหน้าเฮาก็แม่น ภูเบี้ยพี่น้อง บ่อนเฮายืนนี่ก็ตีนภูเบี้ยอะไรพี่น้องเอ้ย อ๋อทางขึ้นเนาะบ่อนขาวๆทางขึ้นจืด เบิ่งแม่เนาะ คันฮอดค่ำมาแล้ว บ่อนนี่เป็นบ่อนจุดชมวิวเลยพี่น้องแต่ว่าแนมแนมขึ้นไปบ่เห็นแล้วเพราะว่า เมฆมันปกคลุมหมดแล้วเนาะอันนี้คือบรรยากาศขากลับ แล่นแล่น ไปพอกันอยู่สวนครัวพุ่นแหละเนาะ ไป ตอนนี้ บ่มีคนเฮ็ดอันนี้บรรยากาศข้าง มือแรกพี่น้อง มือแรกที่ว่าออกมาแล่น เมื่อยเมื่อย เฮาแล่นมาฮอดนี่ได้ประมาณ เจ็ด เจ็ดหลักเลยพี่น้องเจ็ดกิโลเนาะ มื้อนี้เฮาสิแล่นเบาๆก่อนเนาะเพราะว่ามื้อมื้อทำอิฐเฮาต้อง บ่ฟ้าวหักโหมพี่น้องเอาแล่นส่ำห้ากิโล เขาเอิ้นอิหยังเกาะ ฟันอิหยัง ลั่นฟันเนาะลั่นฟันพี่น้อง ลั่นฟัน แล่นเบาๆเอาเอารถลมเด้อผู้สาว ยิงเลยครับยิงเลยยิงเลยยิงเออ ตอนนี้เฮาก็แล่นมาฮอด แค่น้ำจ่าอุ้ยผู้สาวพี่น้อง บ่อนนี่หั่นเด็กช่วงปีใหม่หั่นคนหลายขนาดใดพี่น้อง เขาเจ้ามาดินมาดินน้ำอยู่นี่นะแต่ว่าบ่ติงบ่ได้มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะมีแต่มาถ่ายแต่มื้อเดียวเท่านั้นแหละ เพราะว่า บ่ติงย้านเนาะมันสถานการณ์โควิดนะ ส่วนนั้นมัน ส่วนนั้นโควิดมันระบาดเด้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังระบาดอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแขวงไซสมบูรณ์นี่ก็คนอยู่ต่างแขวงมาอยู่กันหลายเด้พี่น้อง บ่าวติ่งก็เลยบ่กล้ามาถ่ายเบิ่งเนาะ มาถ่ายตอนบรรยากาศที่ว่าบ่มีคน <laughs> มีป่าอยู่วะ โอ้ไถนาเบิดแล้วเนาะ เกี่ยมแล้วเกี่ยมสิดำไร่ดำนาแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้คักคักคัก แถวนี้มีน้ำเนาะ
เออน้ำมี
มันมีน้ำแถวนี้ นี่เขาก็มาหอดทงไร่ทงนาแล้ว เพิ่นไถนาหูดเรียบร้อย ว้าวว้าวว้าว แถวนี้บ่มีเขียดบ่ เขียดจะหน้าน้อย บ่มีเขียดเด้พี่น้อง หัวก็บ่มีแถวนี้เนาะมันอากาศหนาวนะ เออสร้างเป็นเด้อแถวนี้ สร้างเป็นสร้างเป็นเบิ่ง นี่ธรรมดาน้ำจังซี่หันมีแหละกบเขียดนี่นะ อันนี้บ่มีพี่น้องเอ้ย บ่ยินบ่ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเนาะ โอ้อันนี้ก็ เพิ่นไถนาหูดเรียบร้อย ว้าว เดินทางต่อพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอด ขัว สวนขัวในเมืองเรียบร้อย โอ้จนค่ำจนมืดพี่น้อง ทุกคนตอนนี้เราก็ย่างเออเราก็แล่นมาฮอดขัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถือว่าภารกิจมื้อนี้เราสำเร็จเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้พี่น้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจบ่ติงเฮ็ดคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อพบกันมื้ออื่นพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย